7 วัน 7 ข่าวเด่นในรอบสัปดาห์นี้ ซัมซุงย้ายฐานการผลิตเลิกจ้างพนักงานกว่า 1,800 คน ดอนเมืองผ่อนปรนใช้ระบบเดิมคุมเข้มสายต่างประเทศก่อน ศิษย์ธรรมกายกว่าพันคนชุมนุมค้านรื้อคดีธรรมชโย ยืดเวลาออนแอร์ไทยทีวี 3 เดือนเพื่อหาพันธมิตรใหม่ กระแสปรับใหญ่ครม.ประยุทธ์ 2 พุ่งเป้าทีมเศรษฐกิจ ม็อบปกป้องอันดามันบุกทำเนียบอีกค้านโรงไฟฟ้าถ่านหิน นายกสั่งหาอาชีพให้เกษตรกรเยียวยาผลกระทบจากภัยแล้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ Weekly Round Up นะคะ อยู่กับดิฉันรัฐนันท์สิริวลีสุนิธิ และคุณเฉลิมวัชรฐานนท์ค่ะ ปกติจะเจอกับพวกเราทุกวันอาทิตย์ 3 ทุ่มนะคะ
อ่า
สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกค่ะ ที่เราย้ายมาเวลาเดียวกันนี้วันศุกร์ยังไงก็ติดตามกันได้ทุกวันศุกร์นะคะ
วันนี้ก็ บรรยากาศก็เปลี่ยนไปนะ
บรรยากาศเปลี่ยนหลายๆอย่างเปลี่ยน
คุณดูโต๊ะเก้าอี้ก็ใหม่หมดเลย
เห็นบอกว่าจะมีเนื้อหาสาระที่อัดแน่นมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ครับครับเวลาออกอากาศของเราเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เนื้อหาสาระพร้อมกับ เทคนิคใหม่ๆก็จะเปลี่ยนไปหน่อยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ก็ต้องรอติดตามกัน และที่สำคัญเรามี Weekly จี้จุดด้วย อยู่ที่ช่วงที่
อ่าฮะ
3 ของรายการนะคะ ต้องรอติดตามกันว่าคุณเฉลิมเขาจะไปจี้จุดไหนของสังคมไทย
ครับ
ก็แตะกันให้พอหายคันๆนะคะ ว่าจะไปจี้จุดไหนก็ต้องรอติดตามกันนะคะคุณผู้ชม และสำหรับช่วง 7 วัน 7 ข่าวเด่นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ได้รับชมไปแล้ว
ครับ
ทีนี้มีข่าวน่าสนใจหลายข่าวเลยค่ะ ทั้งเรื่องของซัมซุงย้ายฐานการผลิตนะคะ อย่างเรื่องของวัดพระธรรมกายเอง หรือว่ากระแสการปรับครม.ประยุทธ์ 2ตอนนี้ถึงเวลาแล้วค่ะคุณเฉลิม
อือฮึ
ต้องเลือกแล้วค่ะว่าจะให้ข่าวไหนเป็นข่าวอันดับที่ 7 ของ Weekly Round Up ประจำสัปดาห์นี้คะ
ผมว่าผมเลือก เรื่องทีวีดีกว่า
เรื่องทีวี
ทีวีเพราะพวกเราใกล้ตัวเรานะครับเรื่องทีวี
เป็นการยืดเวลาออนแอร์ไทยทีวี
อ่า
3 เดือนเป็นข้อตกลงร่วมกันนะคะ
ครับครับ ครับครับคือเรื่องเนี้ยผมว่ามันเป็นการวิธีการที่เขาจะคิดจะแก้ปัญหานะหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับทั้งสองฝ่ายนะฮะก็เท้าความนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าไทยทีวีเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ประมูลทีวีดิจิตอลได้
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่หลังจากที่เขาประมูลมาได้เนี่ยปรากฏว่า ไอ้ ทีวีดิจิตอลที่ประมูลเข้ามามากมายเนี่ยมันไม่ได้ประสบความสำเร็จทางธุรกิจ
ค่ะ
เหมือนกัน นะครับอาจจะเป็นความผิดพลาดหรือจะเป็นโครงสร้างของตลาดที่ผมก็เคยพูดมาบ้างแล้วว่า
ค่ะ
ขนาดของตลาดการโฆษณาเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากพอที่จะ มีผู้เล่นใหม่ๆเข้ามามากมายหลายแห่งขนาดนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเขาทำไปแล้วเนี่ยก็ขาดทุนเนี่ยพูดจริงๆนะ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าขาดทุนไปหลายร้อยล้านบาทก็จะไปไม่ไหว
ค่ะ
นี่จะไปไม่ไหวนี่ก็ถึงงวดที่2ที่จะต้องจ่ายเงินให้กับกสทช.นะฮะ
ค่ะ
เขาก็ไม่ไหวก็ไม่จ่ายก็อยากจะยุติบทบาทอันนี้
ค่ะ
ทีนี้เวลายุติบทบาทเนี่ยกฎกติกามันเขียนไว้ว่าเขาต้องจ่ายรอบที่2จ่ายเงินรอบที่2นะครับผมก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายนะฝ่ายหนึ่ง ทำธุรกิจแล้วมันไปไม่รอดก็จะไปดันทำทำไม
ค่ะ
ตอนนี้เลือดมันไหลออกนะครับ ส่วนผู้ที่คุมกติกาคือกสทช.คุณก็ต้องไปเรียกเก็บเงินเพราะกติกามันเขียนเอาไว้อย่างนั้นถ้าคุณไม่ไปเก็บเงินจากเขา ก็ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
แล้วช่องอื่นก็จะสงสัยทำไมที่ช่องนี้ไม่ต้องจ่ายช่องนี้ต้องจ่าย
คนเราเนี่ยมันดำน้ำอึดไม่เหมือนกันนะฮะคือฐานธุรกิจฐานการลงทุนมันต่างกันนะครับก็อันนี้ก็ต้องเข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการบางรายเขาทนได้ก็ต้องทนกันไปเพื่อหวังว่าสถานการณ์มันจะค่อยๆเปลี่ยนไปแล้วก็ดีขึ้นซึ่งมันก็มีแนวโน้มเป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฮะ
ทีนี้เขาบอกว่าจะมีการยืดเวลาแล้วก็หาพันธมิตร
คืออย่างนี้ ที่เขายืดเวลาออกไปนั่นก็หมายความว่าให้โอกาสที่จะมีพันธมิตรหมายถึงว่าผู้ร่วมลงทุนที่อยากจะทำทีวี
อืม
รายใหม่
ค่ะ
เข้ามาร่วมลงทุนกับทางไทยทีวี
ก็ต้องทำงานร่วมกันอย่างนี้เหรอคะ
ก็หมายถึงเข้ามาถือหุ้นไงก็เงินทุนใหม่
อา
ผู้ประกอบการใหม่เข้ามาร่วม
ค่ะ
ไม่ใช่มาเทคโอเวอร์เข้าไปนะจะเป็นเทคโอเวอร์กฎหมายมันไม่ได้เปิดให้อย่างนั้นนะเพราะว่าผู้ประมูลได้ก็จะต้องดำเนินการต่อ
อืมๆ ค่ะ
ทีนี้ในลักษณะนี้ผมก็คิดว่ามีคนสนใจหลายคนนะ
เอ๊ะแต่ตอนนี้ภาพก็คือมันค่อนข้างจะติดลบเพราะว่าทำแล้วก็ติดลบจะมีพันธมิตรที่ไหนกล้ามาลงทุนด้วยเหรอคะอย่างงี้
มีผมเชื่อว่ามี
อืม
ผมเชื่อว่ามีเพราะว่าการทำสื่อเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่ทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็ประสบความสำเร็จเลย
ค่ะ
สื่อทุกรายไม่ว่าจะเป็นสื่ออะไรก็แล้วแต่ มันมีเวลาที่จะ ฟูมฟักตัวเองขึ้นมาอันนั้นคือเป็นเวลาแห่งความอดทนและก็ความมุ่งมั่นในฐานะที่คนที่เป็นสื่อนะ
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้น3 เดือนข้างหน้านี้ผมก็เอาใจช่วยอยากจะเห็นเขาได้พันธมิตรรายใหม่เข้ามา
อืม
แล้วก็รักษาสถานภาพของความเป็นสื่ออย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะฮะแต่เราก็ไม่รู้นะถ้าเมื่อถึงวันนั้นแล้วมันเป็นไปไม่ได้เนี่ย
ค่ะ อืม
เรายังไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น
อืม
ผมเชื่อว่าทางกสทช.เองเนี่ยเขาก็ไม่ใช่อยากจะ โอ้โหแบบเอาเป็นเอาตายอ่ะเขาก็หาทางออกอย่างเงี้ยยืดออกไปแล้วก็
อืม ค่ะ
ไปเจรจาอาจจะช่วย สนับสนุนให้มีการเจรจา
อืม
ระหว่างผู้ประกอบการหรือผู้ร่วมลงทุนรายใหม่เข้ามา
ค่ะ
เขาใช้คำว่าพันธมิตร
เขาเรียกว่าพันธมิตรนะคะก็ต้องเอาใจช่วยให้เจอทางออกที่ดีที่สุดนะคะค่ะคุณเฉลิมคะตอนนี้เราเหลืออีก6อันดับอีก6ข่าวที่น่าสนใจนะคะถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณเฉลิมจะต้องเลือกอันดับที่6นะคะว่าจะให้เป็นข่าวไหน
ผมอยากพูดเรื่องดอนเมือง
ดอนเมืองต้องบอกว่ากระทบกับผู้ที่เดินทางนะต้องเผื่อเวลา 2-3 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับก่อนหน้านี้
คือก็คง สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็คงจะเป็น สนามบินแห่งเดียวที่ว่าเช็คอินโอ้โห 2-3 ชั่วโมงนะ
โหเลยเห็นตามภาพนะคะจะเห็นว่าคนนี่หนาแน่นมากไม่เคยเห็นมาก่อน
คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับมัน เขาไปกำหนดมาตรการขึ้นมาเนี่ยความจริงแล้ว
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นเอกชนนะคุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยมันต้องมีฟอร์แมนหรือผู้มีอำนาจนะไปยืนณจุดนั้น
อืม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
แต่ผมว่าตอนนั้นนะมันไม่มีพอวันรุ่งขึ้น ทั้งฝ่ายกระทรวงเขาสั่งยกเลิกเลย
ค่ะ
นะคือ ปัญหามันมาจากอะไรรู้ป่ะ
อืม
เขาจะไปกำหนดมาตรการที่เข้มข้น
อืม
ที่เข้มงวด
ค่ะ
ความจริงอดีตที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เกิดจากความไม่เข้มงวด
อืม
มันเกิดจากความหละหลวมของการปฏิบัติงาน
ค่ะ
นะผมว่ามันก็ไปเกี่ยวกับเรื่องที่ปืนเล็กอะนะฮะ
อืม
พกปืนเล็กออกไปได้อะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันถ้ามันผ่านด้วยระบบของมันเองเนี่ย มันไม่ผ่านหรอก
ค่ะ
จับได้
อืม
นะทีนี้เมืองไทยบ้านเราเนี่ย บางทีมันมีข้อยกเว้น สำหรับคนบางคน สำหรับคนบางกลุ่ม
อืม ค่ะ
สำหรับในบางกรณีซึ่งข้อยกเว้นอย่างเงี้ยในต่างประเทศที่เขาเจริญแล้วเขาไม่มีข้อยกเว้น
อืม อืม
คุณจะเป็นใครก็แล้วแต่คุณต้องผ่านระบบของมันใช่ไหม
จะเดินทางเข้าเดินทางออกจะต้องผ่านระบบเหมือนกัน
ทีนี้เวลาเขามาทำอย่างนี้เนี่ยนะคุณรู้ไหมความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
คนที่เป็นบินภายในประเทศอาจจะตกเครื่องเพราะขึ้นไม่ทันเพราะมันตรวจนานมาก
อืม ค่ะ
แต่ที่จะแย่กว่านั้นก็คือว่าเวลาคือสายการบิน สนามบิน international ของเราเนี่ยท่าอากาศยานที่เป็น international เราไม่ใช่มีที่ดอนเมืองหรือที่สุวรรณภูมิที่เดียวต่างจังหวัดก็มีเชียงใหม่ก็ใช่ปักใต้ก็ใช่
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดเขาจะต้องไปต่อ connect flight ที่เป็น flight ที่บินออกนอกประเทศเนี่ย
อืม
อันนี้ยุ่งนะเขาตกสายการบินที่อย่างนั้น
อืม ขึ้นเครื่องไม่ทันนะคะ
ใช่ใช่มันจะยุ่งไง
อืม
เพราะฉะนั้นก็ อันที่หนึ่งก็คือเวลาคิดจะทำอะไรเนี่ยต้องเข้าไปดูผลของมัน
ค่ะ
คนที่มีอำนาจตัดสินใจณจุดนั้นเลยบอกให้แก้ไข
อืม
นะฮะ ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยแล้วไม่นั่นเนี่ยความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่รู้ใครจะรับอ่ะนะฮะเขาก็พอวันรุ่งขึ้นเราก็เห็นชัดเลยว่าเขาเลิกเลย
ค่ะ อืม
เขาสั่งยกเลิกเลยนะฮะ ผมไม่ค่อยเห็นเรื่องอย่างนี้เท่าไหร่นะ
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นอุทาหรณ์ว่าในระบบราชการเนี่ยถ้าคุณสั่งลงไป ฝ่ายปฏิบัติข้างล่างเนี่ย เขาทำตามเขาไม่กล้าที่จะไปตัดสินใจว่าเกิดปัญหาและแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเขาไม่ทำเขาทำตามนั้นคนก็อัดกันแน่นสนามบินเลยนะที่ดอนเมืองนะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เกิดปัญหาขึ้นคนก็บ่นคนก็ว่ากันตุนมีคนหลายคนตกเครื่องภายในประเทศ
อืม ทีนี้ในทางแนวทางปฏิบัติก็คืออยากยกระดับเพิ่มความปลอดภัยก็น่าจะเป็นแนวทางที่ดี แต่ในเชิงปฏิบัติแล้วอาจจะยังทำไม่ได้
คือคุณจะทำอย่างนี้นะ
ค่ะ
คุณต้องดูว่าสายการตรวจเนี่ย
อืม
ไอ้เครื่องที่จะตรวจหรือคนที่จะตรวจเนี่ยคุณกระจายออกไปได้ไหมเยอะมากได้ไหมแต่ถ้าตรงนั้นคุณไม่เพิ่มมากแต่คุณไปสั่งลักษณะอย่างนี้เข้าเนี่ยนะ
อืม ค่ะแน่นอนยังไงไม่ทันนะ
คุณตรวจละเลียดเหมือนกันทั้งหมดเลยเนี่ยมันไม่ได้ความจริงแล้วปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นอะไรมากมายในอดีตนะมาตรฐานของเราจริงๆมันก็ใช้ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่นี่เวลาไปคิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นมาแล้วทำเลยทันที
อืม
โดยไม่ไปดูหน้างานว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันเป็นความผิดพลาด
จริงๆก็ต้องมีการวางแผนตรวจสอบกันก่อนว่าสามารถทำได้ไหมนะแนวความคิดแบบนี้ใช่ไหมคะ
ก็คือสมมติว่าคุณจะลองนี่นะคุณก็ต้องมีคนผู้ใหญ่ไปยืนอยู่หน้างานเนี่ย
ควบคุมหน้างานเลย
เขาเรียกฟอร์แมนแล้วก็มีอำนาจตัดสินใจเลยนะฮะ
อืมโอเคค่ะตอนนี้ก็เอาเป็นว่าเขายกเลิกไปแล้วสำหรับส่วนที่เดินทางภายในประเทศนะคะค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเรายังเหลือข่าวจะเข้าข่าวอันดับที่5แล้ว
อือฮึ
ทีนี้ยังเหลือข่าวที่น่าสนใจอีก5อันดับเลยนะคะคุณเฉลิมเอาข่าวไหนดีคะ
ครับ เอาซัมซุง
เรื่องของซัมซุงเขาย้ายฐานการผลิตทำให้ต้องปลดพนักงานกว่า
ซัมซุง
1,800 คน
เป็นข่าวใหญ่
อันนี้มันไปกระทบไปส่งผลถึงภาพรวมอะไรยังไงได้ไหม
คืออย่างนี้ ข่าวร้ายเนี่ยเป็นข่าว
ค่ะ
ข่าวดีไม่ค่อยเป็นข่าว
อืม
นะไอการที่เขาการเรื่องเกี่ยวกับการย้ายฐานหรือการเข้ามาลงทุนในประเทศไทยมันมีอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะและจะโดยเฉพาะซัมซุงเนี่ยรายละเอียดของข่าวมันไม่ค่อยชัดว่า
อืม
ไอ้ที่เขาย้ายเนี่ยนะเขาย้ายเขาผลิตอะไร
ค่ะ
เขาบอกอิเล็กทรอนิกส์มันก็ไม่ได้ลงไปลึกนะฮะ
ใช่ค่ะ อืม
เขาย้ายไปบอกว่าจะไปที่เวียดนาม คือเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าในอาเซียนเนี่ยขณะนี้เนี่ย บางเราได้เปรียบ หลายประเทศในบางเรื่อง
ค่ะ
เราบางเรื่องเราก็เสียเปรียบอย่างค่าจ้างแรงงานเนี่ยขณะนี้ถ้าเขาไปเวียดนามเวียดนามถูกกว่าเรา3
อืม
เท่าตัว
อื
นะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ค่าจ้างแรงงานอย่างเดียว
ม
แต่มันทำให้เหตุผลคนจะไหลไปอยู่ที่นั่น
ค่ะ
infrastructure หรืออะไรต่อมีหลายๆอย่างเนี่ยเมืองไทยก็ไม่ได้เสียเปรียบใคร
อืม
ทีนี้ ไอ้ลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่เขาทำเนี่ยมันเป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์หรือเป็นกลุ่ม IT เนี่ยผลิตภัณฑ์พวกนี้นะโดยธรรมชาติของมันเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากคุณจะเห็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะ
ค่ะ โอ้มีออกมาใหม่ตลอดเลยนะคะ
ออกมาใหม่ตัวเก่าบางทีไม่ทันนะปิดเลย
อืม
เจ๊งเลยเอางี้ดีกว่านะฮะคุณดูอย่างปัจจุบันนี้เราไม่มีเทปแล้วใช่ไหม
ค่ะ อืม
คาสเซ็ตไม่มีนะ
ค่ะ
หมดไปแล้วนะ
อืม
หลายอย่าง ฟิล์มถ่ายรูปก็ไม่มีแล้ว
ค่ะ
กล้องที่ใช้ฟิล์มก็จบแล้วเป็นดิจิตอลเป็นอะไรหมดเพราะฉะนั้น
อืม
ไอ้เทคโนโลยีพวกนี้เรื่องคอมพิวเตอร์พวกนี้มันเปลี่ยนแปลงตัวมันเองเร็วมากนะฮะเพราะฉะนั้นเราไม่รู้แต่ว่าเวลามันเป็นข่าวออกมาเนี่ย มันก็ทำให้มีความ มันก็เหมือนกับไปซ้ำเติม บ้านเราอีกว่าโอเคเศรษฐกิจไม่ดีคนปิดฐานการผลิตย้ายฐานย้ายอะไร
คนฟังข่าวก็กังวลนะคะว่าเอ๊ะเพราะอะไรเศรษฐกิจหรือเปล่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
มันมีการมาลงทุนเพิ่ม
ค่ะ
มันมีการขยายงานแต่มันจะมักจะไม่เป็นข่าว
อืม มันก็มีย้ายเข้าย้ายออกเป็นเรื่องปกตินะคะ
ส่วนใหญ่ หรือแม้คนที่อยู่เนี่ยมันขยายเพิ่มการผลิตก็มีไม่ใช่ไม่มีนะฮะแล้วบางธุรกิจเนี่ยมันเป็นธุรกิจเกิดใหม่มันก็เกิดขึ้นใหม่มันก็มีแต่มันไม่ค่อยเป็นข่าว
อืมอืม ค่ะ ทีนี้ถ้ามองว่าจะไปกระทบกับ SME หรือเปล่าร้านข้าวแกงร้านอาหารร้านที่พัก
มันก็
ในบริเวณที่เขาย้ายออก
ถ้าพูดกันตามความจริงมันก็กระทบได้เพราะว่า SME เนี่ยเขาขายสินค้าและบริการ ให้กับคนที่ชุมชนที่มาทำงาน นะฮะอย่างผมยกตัวอย่างเช่น หลังจากน้ำท่วมเนี่ยอุตสาหกรรมเนี่ยย้ายไปอยู่แถว304เขตฉะเชิงเทราเยอะ
ค่ะ
มีคนเข้าไปเป็นแสนคนเนี่ย ไม่ค่อยข่าวไม่ค่อยเป็นข่าวไม่ค่อยมีใครรู้เรื่องเพราะฉะนั้น SME ที่อยู่รอบๆนั้นมันก็เบ่งบานขึ้นมาจะทำที่พักจะทำอาหารทำอะไรขายนี่มันก็เบ่งบานขึ้นมามันไม่ค่อยเป็นข่าว
ค่ะ ค่ะสรุปว่าก็ไม่ใช่เรื่องอะไรแปลกใหม่นะการย้ายเข้าย้ายออกก็ยังคงเป็นเรื่องปกติอยู่ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เรายังเหลืออีก4อันดับประจำสัปดาห์นี้นะคะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่ก่อนค่ะ